ผื่นผ้าอ้อม ผื่นแดง ผดผื่นที่ก้นน้อง เชื่อว่าแม่ๆหลายคนคงเจอปัญหานี้อยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ใบบัวไปเจอตัวช่วยที่ดีมากๆ และสะดวกกับการใช้งานมากๆ มาแนะนำแม่ๆกันค่ะ คือตัวนี้เลยค่ะ NanaBaby Organic Butt Cream ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมทาก้นลูกน้อยของเราค่ะ มาในรูปแบบแท่งเป็น stick ค่ะทาง่ายไม่ต้องล้างมือก่อนทาเลยนะคะ แค่หมุนๆแบบนี้พกพาง่ายด้วยค่ะ จุดเด่นนะคะคือเขาจะเป็นครีมทาปกป้องผดผื่นที่ผลิตจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และตัวนี้ยังปราศจากสเตียรอยด์ แอลกอฮอล์ พาราเบน และสารที่เป็นอันตรายต่างๆด้วยนะคะ เพราะแบบนี้นะคะใบบัวก็เลยไว้วางใจเลือกใช้กับลูกน้อยของเราค่ะ และเป็นตัวเดียวในท้องตลาดด้วยนะคะ ที่เป็นรูปแบบแท่งแบบนี้ใช้ได้นานกว่า สอง เดือนเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลย เขาจะมี สอง สูตรนะคะ น้องแรกเกิดขึ้นไป และสูตรที่สองจะเป็นแบบ หก เดือนขึ้นไปนะคะ ตัวช่วยดีๆแบบนี้ คุณแม่ต้องมีให้ลูกน้อยกันทุกคนแล้วนะคะ